สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับบูวีลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้มาชมพระกันสัก4องค์ก่อนนอนนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาค่ำคืนที่หลายๆคนอาจจะพักผ่อนนะครับหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่าทำงานอยู่นะครับก็สามารถที่จะดูไปด้วยได้นะครับผมเองก็มีพระเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับพระบางองค์ที่ เพิ่งได้มานะครับก็เดี๋ยวให้ดูหลักๆนะครับนี่ครับองค์นี้ก็เพิ่งจะได้มานะครับถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญหล่อไตรมาสรวยทันใจเนื้อทองทิพย์นะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยนิยมมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีเนี่ยราคาขยับขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าหลายแสนเลยนะครับปัจจุบันนี้สวยๆนะฮะ เพื่อนๆท่านใดมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ย สามารถที่จะส่งมาเสนอให้ผมได้นะครับผมเองยินดีรับเช่านะครับ ว่ากันด้วยสภาพนะครับสวยๆผมยินดีสู้ราคาให้นะครับ ไม่สวยหรือว่าสภาพผิวเปิดอะไรเนี่ยเราก็ยินดีรับเช่านะครับแต่ว่าเราก็จะรับเช่าในราคาที่เรียกว่าตามสภาพไปนะครับ องค์นี้ก็ ต้องบอกว่าเรียบร้อยดีมีดินนะครับหน้าหลังเลยนะฮะดินหน้าดินหลังเลยนะครับอบดินไทยนะครับก็เป็นเหรียญที่เรียบร้อยสวยงามนะครับนี่ด้านหน้ายังมีดินอยู่นะฮะตามซอกแล้วก็บริเวณ นี่ฮะศีรษะหลวงปู่นี่นะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับองค์นี้นะครับเหรียญหล่อไตรมาสรวยทันใจเนื้อทองทิพย์ดูครับประคำติดเต็มแน่น แบบว่าคมชัดนะครับหล่อได้คมชัดเลยนะครับองค์นี้นะฮะดูแบบนี้เรียกว่าสวยเลยนะฮะ สวยเลยนะครับนี่ฮะด้านหน้าด้านหลังเต็มสมบูรณ์เรียกว่าแชมป์กันก็ถือว่า พอจะเบียดได้นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยได้มาต่อเนื่องนะครับสวยๆหลายองค์เลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าพระที่เป็นการหล่อเนี่ย อาจจะมีความคมชัดเนี่ยไม่เท่ากับเหรียญปั๊มนะฮะแต่ว่าแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะประคำติดเต็มทุกเม็ดนะฮะ ผิวเรียบเนียนตึงนะครับหล่อไม่มีเกินไม่มีขาดนะดูฮะบริเวณใบหน้านะฮะคมชัดมากเลยนะฮะนี่ฮะเรียบร้อยดีนะฮะ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่าเพิ่มเติมนะครับอยากได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันบ้างนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับหมุนเงินหมุนทองนะครับก็เป็นเหรียญที่ มีจานด้วยนะครับองค์นี้นะครับเพื่อนๆดูนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจานมะอะอุนะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ย แม่เขาค่อนข้างลางนิดนึงนะ เดี๋ยวนะฮะมะอะแล้วก็อุอยู่ตรงนี้นะฮะสังกตินี่นะฮะจริงๆก็เห็นอยู่นะฮะเห็นชัดอยู่นะ ผิวเดิมด้วยนะฮะ18 เม็ดนะครับองค์นี้บางนะแล้วดูฮะเขาเจาะหูเหรียญเนี่ยค่อนข้างขยื่นไปหน่อยนะครับแต่ว่าบริเวณเหรียญเองเนี่ยไม่ได้ขยื่นนะครับผิวยังดียังวาวยังสวยสดอยู่นะฮะ เลี่ยมทองโชว์ห่วงด้วยนะฮะก็ทำให้เราสังเกตและพิจารณาได้ง่ายนะฮะหูห่วงนี่ก็ถือว่าเอาไว้เป็นจุดดูได้นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะ เนี่ยฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับของเหรียญนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองเนี่ยก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็จุดสังเกตเนี่ยมีหลายจุดนะครับผมเองก็จะดูหลายๆจุดในการประกอบกันนอกเหนือจากรูปทรงพิมพ์ทรงผิวแล้วก็โค้ดแล้วนะครับคอเหรียญหูเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับเราสามารถที่จะจดจำไว้ได้นะครับเหรียญเนี่ยจัดสร้างในปี 2542 นะครับวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วนะครับองค์นี้เนี่ยไหลไม่ผดด้วยนะครับเป็นไหลไม่ผดนะครับถือว่าได้รับความนิยมเลยนะครับก็จะมีแบบไหลผดแล้วก็ไม่ผดนะครับแล้วองค์นี้มีจานด้วยนะครับสีเข้มสวยงามเลยนะครับรุ้งหน้าหลังเลยนะครับมาพร้อมทองจัดเลี่ยมทองไว้แบบนี้เนี่ยตีกลมๆไว้ก่อนได้เลยนะครับ 4,000 บวกลบได้นะฮะแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดชอบมองหาอยู่นะครับ ลองดูนะครับเปิดแบ่งกันไปนะครับพร้อมรอยจานนะเผื่อใครชอบของขลังนะครับถ้าใครชอบแบบไม่มีจานก็เดี๋ยวไว้ดูกันโอกาสหน้านะครับอาจจะมีเบาถูกกว่านี้นะครับองค์นี้ผมเปิดที่ 16,000 บาทรับประกันพระแท้พร้อมจัดส่งนะครับชอบโทรมาพูดคุยต่อรองแลกเปลี่ยนอะไรกันได้หมดนะครับมีพระเครื่องรุ่นอื่นๆสายเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปผมยินดีรับแลกแล้วก็รับเช่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่2นะ ส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทอง18 เม็ดหนานะครับองค์นี้เนี่ยผิวจริงเนี่ยเขาจะออกม่วงๆนะครับแล้วก็มีความเรียบร้อยสวยงามดีนะฮะผิวเรียบเนียนตึงนะครับแต่ว่า พลาสติกเนี่ยที่เลี่ยมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเรียกว่าขุ่นๆไปนิดนึงนะฮะอาจจะผ่านการใช้งานหรือว่าการเก็บรักษาที่บางทีวางซ้อนกันไว้เนี่ยก็จะทำให้ สัมผัสกันนะครับพลาสติกเนี่ยก็จะมีความขุ่นนะครับแต่ว่าผิวโดยรวมเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะความม่วงความวาวยังดียังมีอยู่นะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่เรียบร้อยอีกหนึ่งองค์เลยทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะ เรียบเลยนะฮะเรียบร้อยสวยงามเดิมๆดีเพียงแต่พลาสติกเนี่ยอาจจะขุ่นไปนิดนึงมาพร้อมกรอบเงินที่เรียกว่าหนาเลยนะฮะ18 เม็ดหนาเนี่ยได้รับความนิยมนะครับก็เรียกว่าในช่วงบางเวลาเนี่ยหลายๆคนเนี่ย อาจจะเก็บเหรียญหมุนเงินหมุนทอง19 เม็ดไม่ไหวนะครับก็จะถอยหลังมาหน่อยนะครับก็มาเก็บแบบนี้เอานะครับ เหรียญนี้ก็มีความสวยงามเรียบร้อยแบบเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ พร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้นะครับ 17,500 บาทนะครับ นี่ครับ ชอบสามารถที่จะโทรมาปิดมาต่อรองหรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ พระทุกรุ่นทุกองค์เนี่ยผมรับประกันพระแท้พร้อมจัดส่งให้นะครับก็ใครที่อยากจะได้หลวงปู่หมุนไว้บูชานะครับก็สามารถที่จะนำรุ่นเริ่มต้นแบบนี้ไปก่อนได้นะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ18 เม็ดนะฮะ ราคาไม่แพงเลยนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันเนี่ยด้วยนะฮะพันหมื่นกว่าบาทแต่ว่าก็สุดท้ายต้องอยู่ที่สภาพด้วยนะฮะสภาพเนี่ยสำคัญนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมรุ่นนี้ทำไมคนนี้หรือ ร้านนี้เปิดราคานี้วันนี้ทำไมผมเปิดราคานี้ซึ่งอยู่กับสภาพนะครับถูกๆก็มีนะฮะเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆได้ ชมเหรียญมนต์พระการ1เหรียญนะครับอาจจะสวยไม่มากแต่ว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับพอดีมีน้องๆส่งมาให้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้รับของนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมราคาถึงแตกต่างกันมาดูองค์นี้กันต่อนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาไตรมาสรวยทันใจนะครับเนื้อนี่นะฮะเนื้อผงกสิณผสมผงเหล็กน้ำพีนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อออกเข้มเลยนะครับนี่ฮะเนื้อออกเข้มเลยนะฮะ1โค้ดนะครับ ผงกสิณผสมผงเหล็กน้ำพีนะครับถือว่าเป็นเนื้อหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะเนื้อเขาจะออกสีเข้มเทานะฮะองค์จริงเนี่ยสีเทาเลยนะครับนี่1โค้ดนะครับ สภาพสวยงามเรียบร้อยคมชัดดีนะครับดูครับบริเวณยันตรงข้อศอกนะครับแล้วก็บริเวณหัวเข่านะครับแล้วก็บริเวณตรงพุงนี่คมชัดหมดนะครับผิวเรียบเนียนตึงนะครับ กดได้คมชัดถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับโค้ดอยู่ใต้ฐานนี่นะฮะ จะมี1โค้ดนะครับแล้วก็มีคอลเลกชันอื่นด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูนะครับผมเองก็จะมีให้ได้ดูกันหลายคอลเลกชันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสีขาวหรือว่าเนื้อยอดนิยมแบบนี้นะครับรวมถึงเนื้อหลักๆอย่างผงเหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้นะครับ เผื่อใครชอบใครมองหาอยู่นะครับนี่ผมลองเปิดดูนะครับ 40,000 ครับพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้นะครับใครชอบโทรมาปิดหรือว่าต่อรองหรือว่าจะแลกเปลี่ยนก็ยินดีนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับคุยง่ายไม่ยุ่งยากนะครับติดต่อง่ายนะครับบอกไว้เลยนะครับก็เวลาจะต้องการจะซื้อจะขายหรืออะไรเนี่ยกรุณาแจ้งจุดประสงค์ให้ชัดเจนนะบางคนเนี่ยต้องบอกว่าขออนุญาตนิดนึงนะฮะจะไปซื้อจะไปขายกันเองเนี่ยแล้วมาถามราคามาถามแท้มาถามเก๊กับผมเนี่ยต้องบอกว่าอันเนี้ยก็ขออนุญาตไม่ตอบนะเพราะบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไปซื้อขายกันเองผมจะไปตอบให้แล้ววันหนึ่งเกิดเป็นพระเรียกว่าวันที่คุณซื้อขายกันเนี่ยผมให้ความเห็นได้แต่ทีนี้เนี่ยรูปที่ส่งมาเนี่ยไม่ชัดเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยอาจจะประเมินกันผิดพลาดเพราะว่า คุณอาจจะเป็นพระที่เลี่ยมทองหรือเลี่ยมพลาสติกมาเนี่ยเราดูไม่ได้ดูไม่ชัดเนี่ยผมเองก็ไม่กล้าที่จะไปฟันธงมากเพราะคุณไม่ได้จะขายผมนะครับทีนี้เนี่ยการซื้อขายในระหว่างคุณกับอีกคนนึงเนี่ยโดยที่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสียใดๆทั้งสิ้นเนี่ยคุณต้องตกลงแล้วก็รับผิดชอบกันเองนะครับผมเองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครต้องการจะนำพระไปบูชาเพื่อพึ่งพาพุทธคุณนะครับว่า เอาไว้บูชาขึ้นคอนะครับหรือว่านำไปเก็บสะสมเพิ่มมูลค่าอะไรต่างๆเนี่ย สามารถเช่าที่ผมได้นะครับผมเองเนี่ยรับประกันให้นะครับไปเหนือล่องใต้ไปที่ไหนเนี่ยพระที่ถูกเช่าจากผมไปเนี่ย สามารถที่จะนำไปเรียกว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ตามศูนย์พระเครื่องหรือที่ไหนก็ได้นะครับเขายินดีรับเช่าอยู่แล้วนะครับผมจะ แบ่งพระให้เรียกว่าชัดเจนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซ่อนเงื่อนแล้วก็ไม่มีใครงงนะครับหยิบมาทุกคนต้องรู้จักนะครับเราเองก็เก็บไว้นะครับบูชานะครับพุทธคุณหลวงปู่หมุนดีหลาย เรียกว่าดีรอบด้านเลยก็แล้วกันนะครับหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเหรียญนั้นๆไปนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยจะมาเรียกว่า ให้ข้อมูลในบางส่วนนะผมเองก็จำไม่ค่อยแม่นนะบางทีการจะเล่าเรื่องเนี่ยก็ต้องอาจจะไปทบทวนนิดนึงเพราะว่าอย่างพระปิดตาเนี่ยก็อาจจะได้ข้อมูลหรือว่าได้การจัดสร้างมาเนี่ยจากครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์เก่าๆที่ทำไมถึงสร้างพระปิดตานะครับเขาก็จะต้องมีที่มาที่ไปนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับวันนี้ ก็เอาสัก4องค์โดยประมาณนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนรวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปต้องการจะปล่อยนะครับส่งไลน์มาให้ผมได้เลยนะครับส่งรูปทางไลน์ผมมีลิงก์ไลน์อยู่แล้วนะฮะด้านใต้ลิงก์เนี่ยคุณแค่คลิกไปด้านใต้เนี่ยหรือว่าตรงหัวโพสต์นะครับเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้นะครับลิงก์ไลน์รวมถึง ID ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยโทรมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับก็พูดคุยได้อะไรได้เพียงแต่ว่าขอไว้อย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อขายกันเองแล้วจะให้ผมไปช่วยดูช่วยประกันเนี่ยผมคงอาจจะไม่ได้ไปตรงนั้นนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นพระองค์จริงนะครับแล้วก็ต้องคุยกันเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เช่าจากผมไปสบายใจได้ครับ รับประกันพระแท้ทุกองค์วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ